ค่ะพาไปดูบรรยากาศหลังผ่อนคลายมาตรการกันบ้างค่ะต้องบอกเลยว่าการที่เชื้อโควิด -19 เนี่ยลดลงส่วนหนึ่งก็มาจากหน่วยงานภาครัฐ และก็พี่น้องประชาชนให้ความร่วมมือนั่นเองค่ะวันนี้ค่ะหลังจากโควิดคลี่คลายแล้วค่ะภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในพื้นที่4เทศบาลของจังหวัดยะลาก็ได้ลงพื้นที่ไปพบปะพี่น้องประชาชนและเพื่อเป็นการต้อนรับปีใหม่ก็ได้แจกปฏิทินต้อนรับปีใหม่ด้วยค่ะ ล่าสุดค่ะทางรัฐบาลได้ผ่อนคลายมาตรการต่างๆค่ะรวมถึงมาตรการเคอร์ฟิวประกอบกับจังหวัดยะลาจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงสถานการณ์ดีขึ้นตามลำดับนั้นทำให้ประชาชนเนี่ยเริ่มคลายกังวลมากขึ้นและก็ออกมาใช้ชีวิตมากขึ้นและเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจสานสัมพันธ์อันดีระหว่างเทศบาลเมืองสะเตงนอกกับประชาชนนายเสรีเรืองการนายกเทศมนตรีเมืองสะเตงนอกได้นำคณะผู้บริหารสมาชิกสภาพนักงานและเจ้าหน้าที่ของเทศบาลค่ะแต่งกายนะคะด้วยชุดแฟนซีแล้วก็ลงพื้นที่พบปะพูดคุยขอบคุณประชาชนที่ให้ความร่วมมือในการป้องกันโควิด -19 ตลอดช่วงที่ผ่านมารวมถึงมาตรการปิดกั้นการเคลื่อนย้ายที่ไม่จำเป็นด้วยทำให้หลังจาก1เดือนเต็มค่ะ4เทศบาลเนี่ยมีจำนวนผู้ติดเชื้อลดลงอย่างเห็นได้ชัดถือว่าเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จที่เกิดจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่นั่นเองพร้อมทั้งได้อวยพรเทศกาลปีใหม่แล้วก็แจกจ่ายปฏิทินซึ่งในปฏิทินค่ะก็จะมีการระบุเบอร์โทรศัพท์ของเทศบาลทุกกองไว้อย่างน้อยค่ะหากพี่น้องประชาชนหรือว่าชาวบ้านเนี่ยมีความเดือดร้อนก็สามารถดูได้ที่หลังปฏิทินซึ่งทางเทศบาลเองก็ต้องการนะคะที่จะช่วยเหลือให้ประชาชนเนี่ยสามารถประสานได้ใกล้ชิดมากขึ้นกิจกรรมนี้ค่ะก็จะดำเนินการแจก3วันด้วยกันแบ่งเป็นโซนกันไปนั่นก็คือโซนฝั่งตือเบาะมาลายูบางกอกบันนังสาเรงเนินหูกวางณโตะมงและโซนอื่นๆค่ะ